หลังที่สองครับ ใกล้ๆกันเลย ดึงโยมอยู่เมื่อกี้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อุ้ย โตเหมือนจะโตใหญ่ครับ นั่นๆๆ ไปแล้วครับ โอ้ คันโกงเลยครับผม ใหญ่ครับตัวนี้ สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมาใส่เบ็ดคันไม้ไผ่เด้อครับ มื้อนี้เป็นเหยื่อแมงครับผม จิ้งหรีดหรือว่าจิหล่อบ้านเฮานี่แหละครับผม นี่ครับ ผมใส่ไว้แล้วครับ นี่ครับผม จิหล่อของเฮา นี่ครับ ผมก็จะเกาะหลังมันไว้ครับผม แล้วก็ให้โตมันจุน้ำนิดนึงครับ แต่บ่ฮู้หรอกครับว่ามันสิได้ผลบ่ แต่ว่าเสียงปลาค่อกัดนี่ดังจุบจับจุบจับหลายแฮงครับ มาถ่าเบิ่งถ่าชมกันเด้อครับผมว่าสิได้บ่ โอกาสน่าจะได้คือกันครับ ปลาค่อหลายแฮงครับในแถวนี้ เบิ่งครับ มีแต่ดงปลาค่อทั้งนั้นเลยครับ เสียงดังจุบจับจุบจับเลยครับ เดี๋ยวเฮาถ่ารับชมกันเด้อครับผม ขออนุญาตใส่ไปก่อน นี่ผมก็ใส่ไปแล้วสองหลัง มีเหยื่อเขียดแล้วก็เหยื่อแมงครับผม สองเหยื่อนี่ มาเบิ่งครับว่าตัวใดสิได้ก่อนกันครับผม ไปละครับ นี่ครับ แมงเฮาก็สิเกาะหลังไว้แนวนี้ครับ บ่ให้มันตายครับผม แล้วก็จะปักให้มันจุๆน้ำครับ เพื่อให้มันสร้างคลื่นน้ำครับ ถ้าปลาค่อมาเห็นมันก็น่าจะโดดสวบอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปักหลังนี้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นเหยื่อเขียดของเฮาอะครับ คือเก่าแล้วครับผม เหมือนเดิมครับ ปักคือเก่า ปักปากทะลุครับ เดี๋ยวลองเสียบให้เบิ่งนะครับ เขียดนี่ใส่ง่ายอยู่ครับ บ่คือแมง แมงนี่ท่วมจมูกบ่ได้ครับ ตาอย่างเดียวครับ ตัวนี้ท่วมตาครับ นิดหน่อยก็ได้ละ ปักยากนิดนึงครับ <laughs> นี่ครับ พอให้ท่วมตาครับ แล้วเขียดเฮาก็จะดิ้นแนวนั้นครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หลังต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหลังครับ ใส่คือกันเลยครับผม ตัวนี้ปักยากหน่อยครับ อุ้ย มีฟองครับ สงสัยปลาครับผม ฟองขึ้น <laughs> น่าจะปลาดุกครับ บ่แน่ก็อาจจะเป็นปลาค่อครับ มื้อนั้นก็ใส่แบบนี้แหละครับ สวบคามือเลย ใส่บ่ทันดีเลย สวบปั๊บเลยครับ ครับ ขออนุญาตไปหลังอื่นเลยนะครับผม หลังนี้ใส่ไว้ส่ำนี้นะครับ เอาละครับผม ทั้งหมดนี่ก็ใส่ไว้หกหลังครับ บ่ฮู้ว่าจะมีแต้มน้อยแต้มหลายครับผม ถ้าไปเบิ่งตอนกลางคืนกันเลยครับ นี่ก็ย่างเบิ่งเบ็ดก่อนกลับครับผม ว่ามีตัวกัดบ่ ลองเช็คไปเรื่อยๆก่อนครับ ช่วงนี้น้ำลดไวครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนกลางคืนกันเลยครับ ว่าจะมีตัวให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งบ่ ไปกันครับ เอาละครับผม ได้เวลายามเขียดกันแล้วครับ เอ้ย ยามเบ็ดกันแล้วครับผม มาเบิ่งครับว่าจะมีตัวบ่ ผมก็บ่มั่นใจครับ มื้อนี้น้ำมันขึ้นครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขียดจะตายหมดบ่ เดี๋ยวเราไปรับเบิ่งรับชมกันเลยนะครับผม ไปกันครับ เพื่อจะหมาน มาเบิ่งหลังแรกกันครับ โอ้ หลังนี้ อุ้ย เหมือนปลามากัดครับ ขาแหว่งครับผม ปลาน่าจะมากัดครับ อาจจะเป็นตัวน้อยครับ แต่ว่าน้ำมันขึ้นครับผม เขียดเฮาก็เลยลอยแนวนี้ หลังนี้บ่ถูกครับ แต่ว่าปลาเหมือนปลามาวนครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังต่อไป หลังนี้ก็เขียดตายครับ นี่ครับ ฮอยกัดของปลาครับ นี่ครับผม รู้สึกว่ามันมากัดแล้วมันก็หนีครับ รอยที่ก้นนี่ครับผม ฮอยฟันปลาครับ มันรู้สึกว่ามันมากัดแล้วมันก็หนีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม หลังต่อมาก็คือกันครับ เขียดอยู่สบายครับผม บ่มีหยังมาวนเลยครับ เดี๋ยวไปหลังต่อไปกันครับ รู้สึกว่าหลังแมลงนี่ตายหมดครับผม สามหลังรวดเลย เพราะว่าน้ำมันขึ้นครับ เดี๋ยวแมงมันหายใจบ่ได้ มันก็ตายครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดก่อนครับ ทั้งสามหลัง สรุปแล้วบ่มีตัวครับมื้อนี้ บ่เกิดผลครับผม มีแค่ตัวมากัดครับ แต่ว่าบ่ถูก สงสัยเป็นปลาตัวน้อยครับ ก็เลยกัดบ่ถูก เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมารับชมกันครับ ว่าจะมีตัวให้ได้เบิ่งบ่ หรือจะแห้วคือจั่งค่ำคืนนี้ ไปกันเลยครับ เอาละครับผม มาเบิ่งครับว่าจะมีตัวให้ลุ้นบ่ ของยามมื้อเช้านี้ครับ ก็สวัสดียามมื้อเช้านำนะครับผม มาลุ้นมาชมกันครับ ว่าจะได้โตบ่ ไปเบิ่งกันเลยครับผม หลังแรกของเฮา ไปกันเลยครับ เฮามาเบิ่งหลังแรกครับ หลังแรกนี่เหยื่อเสียครับผม หลังแรกนี่เหยื่อเสียครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังถัดไปเลยเนาะครับผม โอ้ หลังที่สองครับ ใกล้ๆกันเลย ดึงโยมอยู่เมื่อกี้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อุ้ย โตเหมือนจะโตใหญ่ครับ นั่นๆๆ ไปแล้วครับ โอ้ คันโกงเลยครับผม ใหญ่ครับตัวนี้ บ่ฮู้ว่าจะใหญ่บ่ครับ โอ้ เบิ่งโตแล้วใหญ่อยู่ครับ ติดมุมปากครับผม นี่ครับ โตมัน โอ้ ไอ้ช่อนครับ ปลาค่อครับผม นี่ครับ โอ้ ออกมาแล้วครับ โอ้ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ครับ อ๋อ ติดมุมปากพอดีครับผม ตัวนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นก่อนเด้อครับ โอ้ ตัวนี้ครึ่ง ประมาณ 4 ขีดครับ นี่ ตัวแรกของเราครับ มันๆครับผม นี่ครับผม แต้มแรกครับ มันๆครับ ไซส์นี้น่าจะประมาณ 4 ขีดครับ 4 ถึง 5 ขีดครับ ประมาณครึ่งโลครับผมตัวนี้ นี่ครับผม มันๆครับ แต้มแรก เดี๋ยวเราไปเบิ่งรับชมหลังต่อไปเลยครับ ติดมุมปากเลยนี่ครับ โอ้ หลังถัดมากะเหยื่ออยู่คือเก่าครับ สบายดีครับผม คือบ่เห็นติงเนาะ โอ้ ฮู้แล้วครับ ปลามันกัดครับ นี่ครับผม กัดหม่องคอเลยครับ สงสัยจะเป็นปลาน้อยครับ มาวน เขียดตายเลยครับผม มันกัด มาเบิ่งหลังต่อมาครับ สบายดีครับ เขียดตัวนี้ บ่มีหยังมากวนเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเขียดกันครับผม หลังถัดมาครับ คือบ่มีอาการหยังเลย เบ็ดคือ อ๋อ เบ็ดเหยื่อหายครับผม หลังนี้เหยื่อหายครับ แต่ว่าบ่เห็นตัวมีอาการครับ หลังสุดท้ายครับผม เขียดดิ้นดีอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าบ่มีตัวมากัดครับ ขออนุญาตปล่อยเขียดมาเลยครับผม สรุปสุดท้ายครับ ได้มาตัวเดียวครับผม รู้สึกว่าน้ำมันขึ้นครับ เฮ็ดให้เหยื่อลอย แล้วโอกาสถูกมันก็น้อยครับ ยังดีอยู่ครับที่ยังมีแต้มให้ได้ลุ้นครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ครับ ขอบคุณครับ